ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ web novel นะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ
ตอนที่ 17 นานมาแล้ว ในยุคแห่งการก่อกำเนิด ในช่วงก่อนที่พลังของมังกรดารา ส่วนใหญ่แล้วจะถูกส่งต่อไปให้ลูกสาวของเขา เขาได้หอบสังขารที่โรยลาของตนเอง ไปที่เทือกเขาคาเนส และได้ก่อตั้งตระกูลมังกรขึ้นมา โดยแต่งตั้งให้ดราก้อนลอร์ดเป็นผู้ดูแล ชนกลุ่มแรกของสังคมมังกรก็คือเหล่าอาร์คดราก้อนขุนพลมังกรผู้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เวลาผ่านไปหลายร้อยปีหรือว่าพันปี ทุกครั้งที่มังกรให้กำเนิดทายาทสภาพของเผ่าพันธุ์จะตกลงไปเป็นขั้นๆ จากอาร์คดราก้อน บุตรที่ออกมาจะกลายเป็นแกเตอร์กอน จากแกเตอร์ดราก้อนลูกจะออกมาเป็นเลเซอร์ดราก้อน เลเซอร์ดราก้อนนั้นอ่อนแอและมีชนชั้นต่ำต้อยที่สุดในหมู่ของตระกูลมังกร แต่ว่าก็ยังโชคดีที่พวกมันยังคงแข็งแกร่งในสายตาของมนุษยชาติ และยังคงถูกเรียกว่าเป็นมังกรเช่นเดิม หากต่ำลงไปกว่านี้ก็จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ขั้นต่ำที่ตระกูลมังกรไม่ยอมรับและไม่มีสิทธิ์อาศัยอยู่ในภูเขาคาเนส มีอยู่สองเผ่าพันธุ์ที่ถูกเนรเทศออกจากหุบเขาคาเนส เผ่าพันธุ์แรกก็คือไวเวิร์น แม้ว่ารูปลักษณะภายนอกมันจะดูคล้ายคลึงกับเลเซอร์ดราก้อน แต่ว่าจุดที่ทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับก็คือ ปีกและแขนรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นก็คือความอ่อนแอ มังกรที่ไม่คงรูปลักษณะอันสูงสักของเวลดานาวา ผู้ก่อตั้งเอาไว้นั้นก็คือผู้ที่ไม่มีความเหมาะสม นั่นมันก็มีเจตนารมณ์ที่สืบทอดกันมาในหมู่ของมังกร และอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งก็คือลิซาร์ดแมน เผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่ไม่มีกระทั่งปีกซะด้วยซ้ำ แต่ว่าเกล็ดของพวกเขาก็มีดีในพื้นที่ชื้นแฉะด้วยความได้เปรียบทางกายภาพและภูมิประเทศ หลังจากที่ย้ายมาตั้งถิ่นฐานในมหาพงไพรแห่งโจลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครองโดยมังกรวายโยคัง พวกเขาก็ได้ขยายอิทธิพลของตนเองอย่างรวดเร็วจนได้กลายเป็นหนึ่งในสามเผ่าพันธุ์ชั้นสูงของผืนป่า และนั่นก็คือต้นกำเนิดอันยาวนานของเผ่าพันธุ์ลิซาร์ดแมน พวกเขาก็มีความภาคภูมิใจในเกียรติยศของตนเองและศักดิ์ศรีของการเป็นลูกหลานของมังกรเป็นอย่างมากเลยทีเดียว มากจนบางครั้ง ก็บดบังพวกเขาจากความเป็นจริง การลุกรานของออร์คที่มหาพงไพรแห่งโจลาจำนวนมหาศาลที่ยากเกินกว่าที่จะเชื่อทำให้ความเป็นไปได้ที่ unique monster ในตำนานจะถือกำเนิดขึ้นมาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวใกล้ความเป็นจริงมากเข้าไปอีกขั้น หัวหน้าของเผ่าลิซาร์ดแมนคนปัจจุบันได้สั่งให้ลูกชายของเขาที่มีชื่อว่ากาบิลไปจัดการขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านของกอบลินในมหาพงไพรแห่งโจล่าไม่ใช่การขยายอำนาจแต่อย่างใดมันเป็นการกระทำเพื่อความอยู่รอดและหวังว่าลูกชายผู้อวดดีจะไม่ทำให้ทุกอย่างมันพังหัวหน้าเผ่านั้นก็สับผงกอยู่บนบัลลังก์ได้ไม่นานนักทั้งตัวของราชาเองหรือว่าทหารองครักษ์เองก็สัมผัสได้ถึง เค้าลางของออร่ามหาศาลที่อยู่ภายนอกและกำลังจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆผู้ที่เดินเข้ามาก็คือชายหนุ่มผมสีน้ำเงินเข้มผิวสีแทนแต่งตัวด้วยชุดที่ไม่สะดุดตาลักษณะเด่นของผู้บุกรุกคนนั้นเขามีเขาสีขาวอยู่บนหน้าผากออร่าที่อีกฝ่ายได้ปลดปล่อยออกมานั้นมันน่าเกรงขามเหลือเกินโซเอได้บุกเข้ามาเพื่อเจรจากับผู้นำเผ่าและผ่านแนวป้องกันเข้ามาอย่างง่ายดายลิซาร์ดแมนหลายตนได้บุกเข้ามาโจมตีเขาแต่สุดท้ายก็ถูกด้ายใยเหนียวหนืดเหล็กกล้ารัดตัวเอาไว้ทั้งตัวออร่าที่เขาได้ปล่อยออกมานี้เป็นเพียงปริมาณที่เล็กน้อยเพื่อข่มขู่เท่านั้นหากว่าปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ด้วยการที่เขาเป็นเผ่าพันธุ์เทพธรณีระดับสูงลิซาร์ดแมนเหล่านี้ก็คงจะตายกันไปแล้วและหลังจากนั้นโซเอได้พูดขึ้นมาว่าข้ามาหาหัวหน้าเผ่าใครคือหัวหน้าเผ่า โซเอได้ถามออกมาพร้อมๆกับบรรยากาศรอบตัวของเขานั้นก็ดูไม่น่าพอใจเท่าไหร่ในตอนนั้นหัวหน้าเผ่าจึงได้พูดออกมาว่าตัวข้าเองคือหัวหน้าเผ่าของลิซาร์ดแมนหัวหน้าเผ่าได้ตอบกลับมาทำให้โซเอได้เริ่มขยับตัวได้เดินเข้ามาใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆลิซาร์ดแมนองครักษ์ก็ตั้งท่าเตรียมความพร้อมที่จะจัดการกับผู้บุกรุกแล้วและโซเอจึงได้พูดขึ้นมาอีกว่าข้าเพียงแค่นำสารจากนายท่านผู้ยิ่งใหญ่ของข้ามาบอกแต่เพียงเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องกลัวไปก็ได้โซเอเขาได้พูดแบบนั้นด้วยท่าทีสบายๆและผู้นำเผ่าจึงได้พูดออกมาว่าบอกธุระของท่านมาเมื่อได้ฟังคำถามนั้นโซเอก็ตอบว่าเจ้านายของข้าท่านริโมโลต้องการที่จะใช้พื้นที่แห่งนี้ในการต่อสู้กับเหล่าออร์คและจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างมิตรไมตรีอันดีระหว่างหมู่บ้านผู้นำทัพของฝั่งศัตรูก็คือออร์คลอร์ดอยากจะให้พวกท่านคิดให้ดีโซเอเขาได้บอกจุดประสงค์ของตนเองตามที่ริโมโลได้ฝากมาแบบไม่มีขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดผู้นำเผ่าก็ทำสีหน้าที่ครุ่นคิดในตอนนี้กำลังพลเพียงแค่เล็กน้อยก็สำคัญมากต่อการอยู่รอดของพวกเขาแต่ว่าอยู่ดีๆจะรับใครก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาเป็นพันธมิตรแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากในระหว่างที่หัวหน้าเผ่ากำลังเคร่งเครียดสมาชิกในเผ่าคนหนึ่งจะได้พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา เจ้าคนที่ชื่อริโมโลไม่เคยเห็นจะได้ยินก็คงจะกลัวออร์คลอร์ดจนต้องวิ่งมาขอให้พวกเราช่วยสินะที่จริงแล้วก็แค่มาก้มกราบแล้วก็พูดว่าช่วยพวกเราด้วยครับก็ได้แท้ๆแต่กลับทำท่าซะใหญ่โตปะโท ลิซาร์ดแมนองครักษ์ปากพร่อยคนหนึ่งได้พูดออกมา ตามปกติแล้วในช่วงเวลามิตรไมตรีระหว่างหมู่บ้านกำลังจะเกิดขึ้นคำพูดเล็กๆน้อยๆก็อาจจะทำให้มิตรไมตรีเหล่านั้นได้แตกสลายไปได้ง่ายๆ แม้แต่สีหน้าของโซเอที่เรียบเฉยตามปกติ แต่ว่าภายในกลับเดือดดาลขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ศักดิ์ศรีของชนเผ่านักรบ จะหยามพวกเขาหนาทนได้ แต่ว่าหยามเจ้านายมันก็คงจะล้ำเส้นเกินไปหน่อยแล้ว และในตอนนั้นหัวหน้าเผ่าจึงได้พูดขึ้นมาว่าฮะหุบปากซา หัวหน้าเผ่าได้แผดเสียงตะโกนออกมา เมื่อเห็นว่ารอบตัวของชายที่อยู่ตรงหน้าได้ปลดปล่อยออร่าที่อำมหิตออกมา ไม่ต้องคาดเดาก็รู้ว่าคำพูดเมื่อกี้นี้ ไปโดนสักจุดในจิตใจของเขาจนได้ จนทำให้เขาโกรธได้ขนาดนี้ และต่อมาลิซาร์ดแมนได้พูดออกมาว่า แต่ว่าหัวหน้าเผ่าแบบนี้มันจะมากเกินไปหน่อยแล้ว ลิซาร์ดแมนตอนนั้นพยายามที่จะก้าวเข้าไปใกล้ๆโซเอ แต่เมื่อได้ลองขยับตัวแล้วความรู้สึกเจ็บเหมือนกับว่าโดนเฉือนมันก็รับรู้ได้จากผิวหนังของเขาอย่างน่าประหลาดใจ ยิ่งพยายามขยับมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งถูกเฉือนผ่ามากยิ่งกว่าเดิม เส้นใยบางๆสีขาวบริสุทธิ์ใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าของโซเอถูกกางเอาไว้รอบๆตัวของลิซาร์ดแมนทุกตนแล้ว มือของโซเอเองก็ได้กดสายใย ด้ายที่อยู่ด้านหน้าของตนเอง ในด้ายที่พันอยู่ที่คอของลิซาร์ดแมนที่ปากพร่อยก็ค่อยๆรัดแน่นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความเร็วที่บีบเข้านี้ คอก็คงจะขาดในอีกไม่กี่วิและนั่นก็เป็นไปตามความประสงค์ของโซเอ หากมีหัวแล้วไม่ใช้ก็ไม่มีจะดีกว่า ในตอนนั้นหัวหน้าเผ่าจึงได้พูดขึ้นมาว่าดะเดี๋ยวก่อน ช่วยไว้ชีวิตคนของข้าได้หรือไม่ คงต้องขอโทษในความไร้มารยาทจริงๆ หัวหน้าเผ่าได้ลุกขึ้นมาจากบัลลังก์และได้ก้มหัวลงเพื่อกล่าวขอโทษโซเอ และโซเอก็พูดออกมาว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะขู่ แต่ว่าการดูถูกนายท่าน นายเหนือหัวนั้นก็ทำให้อารมณ์เสียขึ้นมานิดหน่อย โซเอเขาได้ตอบกลับโดยที่ยังคงรักษามาดนิ่งเฉยของเขาเอาไว้ หัวหน้าเผ่าเองก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายนั้นก็ตั้งใจที่จะตัดคอลูกน้องของตนเองให้หลุดไปจริงๆ ถ้าหากไม่ได้ห้ามเอาไว้ ความอันตรายของบุคคลที่อยู่ตรงหน้านี้ก็อาจจะมากกว่าออร์คลอร์ดเสียอีก ก็เป็นไปได้ ยังไงสาพันธมิตรก็ควรจะถูกจัดตั้งขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อไมตรี แต่เพื่อความอยู่รอดต่างหาก ในขณะที่หัวหน้าเผ่ากำลังครุ่นคิดโซเอได้พูดออกมาอีกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะถูกใช้งานไป นายท่านของข้าไม่ได้ต้องการพลังของพวกท่าน ท่านริมุรุนั้นคาดเดาได้ยาก แต่ว่าตามคาดเดาของข้าอาจจะเป็นการลดจำนวนของศัตรูด้วยการเพิ่มพันธมิตร เมื่อโซเอได้อธิบายจบหัวหน้าเผ่าเองก็ทำท่าทีได้นึกคิด มันเป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้วสำหรับคำตอบแค่ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้านี้ก็มีความสามารถเพียงพอที่จะถล่มทั้งเผ่าได้ในคราวเดียว แค่คิดก็หนาวสันหลังแล้วว่าผู้ที่อีกฝ่ายได้เรียกเต็มปากว่าเป็นเจ้านายเหนือหัวจะแข็งแกร่งมากขนาดไหนและต่อมาผู้นำเผ่าจะได้พูดออกมาว่าออร่ามหาศาลขนาดนั้นเขาสีดำนั่นตามที่เห็นแล้วท่านก็คงจะเป็นโอเกอร์เสนา เมื่อได้ยินคำถามนั้นสายตาอันเฉียบคมของโซเอก็ได้ไปมองที่ลิซาร์ดแมนชาลาที่กำลังคาดหวังคำตอบของเขาอยู่ปากของเขาเองก็ได้กระตุกและยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ราวกับว่าจะสร้างบรรยากาศความตึงเครียดขึ้นมาโซเอได้พูดขึ้นมาว่าก็เคยใช่แต่ว่าตอนนี้นามของข้าก็คือโซเอ ที่ได้รับมาจากท่านริมุรุในตอนนี้ข้าได้วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นโอนิแล้วเสียงของทหารที่อยู่รอบๆต่างก็ถกเถียงกันอยู่ว่าโอนิมันคืออะไรไม่แปลกที่จะไม่มีใครรู้จักโอนินั้นก็เป็นเผ่าพันธุ์ในตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นมาในครั้งล่าสุดเมื่อเกือบ 1,000 ปีที่แล้วแต่ก็มีอยู่คนคนหนึ่งที่พอจะเคยได้ยินมาบ้างโอนิเป็นไปได้จริงๆงั้นเหรอเผ่าพันธุ์ในตำนานนั่นผู้นำเผ่าก็กำลังลนลานตัวตนระดับนั้นกำลังยืนอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาและในหัวของเขาเองก็ย้อนกลับมาเป็นคำถามเดิมหากว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นแค่ลูกน้องแล้วระดับหัวหน้าล่ะจะขนาดไหนโอนี้ก็คือเผ่าพันธุ์ในตำนานที่เป็นผู้ปกป้องเผ่าโอเกอร์ในอดีตกาลความสามารถของพวกเขานั้นก็ว่ากันว่าแข็งแกร่งพอๆกับพวกจอมมารโอนี้นั้นก็มักจะเป็นที่นับถือของเหล่าอสูรด้วยยศของผู้คุ้มครองที่มีความเสมอภาคเช่นเดียวกันกับไดแอด แม้แต่ในหมู่ของมนุษย์เองก็ยังมีคนที่นับถือโอนี้เป็นพระเจ้าอยู่ด้วยก็มี พวกเขานั้นใกล้เคียงกับเทพธรณีมากกว่าอสูรแต่ว่าก็คงจะเพราะมนุษย์ได้เกรงกลัวทุกสิ่งที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของตนเองจึงได้จัดให้โอนี้ที่เคยเป็นพระเจ้าได้กลายเป็นเพียงแค่อสูรร้ายที่ควรจะกำจัดทิ้งไปให้หมด และต่อมาผู้นำเผ่าจึงได้พูดขึ้นมาอีกว่าถ้าโซเอมีเงื่อนไขอยู่ประการหนึ่งได้หรือไม่หลังจากได้ฟังคำถามนั้นโซเอก็ตอบว่าว่ามาโซเอก็ยังคงนิ่งเฉยและผู้นำเผ่าจึงได้พูดออกมาว่า เราอยากจะพบกับเจ้านายของท่านโดยเร็วหลังจากได้ฟังคำพูดแบบนั้นโซเอจึงได้พูดออกมาว่าขอเวลาสักหน่อยโซเอได้ทำการติดต่อกับริมุรุด้วยจิตสื่อสารแม้ว่ามันจะเสียมารยาทแต่เขาไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง ริมุรุนั้นก็ต้องเป็นคนเลือกเองอยู่แล้วในขณะนั้นริมุรุก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างโซเอ ริมุรุที่กำลังถูกจับแต่งตัวด้วยเหล่าลูกน้องที่ไร้ซึ่งความเกรงใจอยู่นั้นอยู่ดีๆก็ได้มีสัญญาณติดต่อมาจากโซเอเจ้าตัวจึงได้รับสายโดยทันทีในตอนนั้นโซเอก็พูดออกมาว่าหัวหน้าเผ่าลิซาร์ดแมนต้องการที่จะพบกับท่านครับอยากจะพบกับพวกเขาตอนนี้ไหมครับเราเป็นผู้กำหนดเวลาเองได้ครับเมื่อได้ฟังเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าตอนนี้เลยก็ได้ฉันกำลังติดอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงอยู่พอดี Good job เลยโซเอคุงเมื่อได้ฟังริมุรุพูดเช่นนั้นโซเอก็ตอบออกมาว่าครับ โซเอก็เกิดความสงสัยในคำพูดของริมุรุสถานการณ์สุ่มเสี่ยงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถามออกไปริมุรุจึงได้พูดออกมาว่ารออยู่ที่นั่นแหละเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชุดแล้วไปหาครับรับทราบแล้วครับ เมื่อได้ติดต่อกับริมุรุเสร็จแล้วโซเอจึงได้หันมาพูดคุยกับหัวหน้าเผ่าท่านริมุรุกำลังจะมาพอได้ยินแบบนั้นหัวหน้าเผ่าก็พูดออกมาว่าอะเอแบบนั้นมันกระทันหันเกินไปหน่อยหัวหน้าเผ่าก็ยังแจ้งไม่ทันจะจบวงแหวนเวทมนต์เคลื่อนย้ายก็ได้ปรากฏขึ้นมาโซเอที่เห็นแบบนั้นจึงได้ไปคุกเข่าอยู่ข้างวงแหวนเวทมนต์นั้นอย่างภักดี และในเวลานั้นริมุรุจึงได้ก้าวออกมาจากวงแหวนเวทมนต์อย่างสง่างามดวงตาสีเหลืองทองได้กวาดตามองเหล่าลิซาร์ดแมนที่กำลังอยู่ในสภาวะเฝ้าระวังตัวตนของริมุรุอยู่ ทันใดนั้นบรรยากาศหนักอึ้งก็ได้เกิดขึ้นมาแรงกดดันที่ได้ปลดปล่อยออกมาเพียงเล็กน้อยแต่ก็ยิ่งใหญ่จนไม่มีใครในที่แห่งนี้จะสามารถรับมือได้ความสามารถติดตัวของตัวตนระดับสูงที่บ่มเพาะพลังมาอย่างยาวนานจนถูกยอมรับโดยวัชนะแห่งโลกจิตคุกคามแห่งจอมมารปริมาณเล็กน้อยที่ถูกปลดปล่อยออกไปเพื่อข่มขู่ลิซาร์ดแมนทุกตนภายในห้องโถงและริมุรุจึงได้พูดขึ้นมาว่าเห็นอ้างนักหนาว่าเป็นผู้สืบทอดสายเลือดมาจากมังกรผู้ยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่นาสายตาของริมุรุได้ปล่อยเค้าลางแห่งความเหยียดหยามออกมาเพียงเล็กน้อยหากว่าสืบทอดสายเลือดของเหล่าลิซาร์ดแมนได้ย้อนกลับไปแล้วล่ะก็จะพบกับผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของตระกูลมังกร การอ้างชื่อของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะหมายถึงเวลดานาวาหรือว่าดราก้อนลอร์ดก็ตาม แต่ว่าการอ้างเพื่อที่จะให้ใช้ข่มขู่คนอื่นนั้นมันก็น่าไม่อายและไร้เกียรติยศมากเกินไป หลังจากที่โดนจิตคุกคามของริมุรุเข้าไปเผ่าลิซาร์ดแมนได้พูดออกมาว่าได้โปรดลดการข่มขู่ลงด้วยครับบางคนก็คงจะทนไม่ไหวแล้วจะตายไปเอานะครับ พอได้ฟังคำขอร้องแบบนั้นริมุรุก็ตอบว่า ริมุรุเขาได้คลายจิตคุกคามออกไปแต่โดยดีภายนอกที่ดูนิ่งเฉยทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นคนอำมหิตแต่ว่าก็กลับกันแล้วริมุรุได้ใช้ยานครอบจักรวาลได้ตรวจสอบดูอยู่ตลอดเวลาว่าใครอยู่ในอันตรายบ้างหรือเปล่า ในขณะที่ผ่อนคลายแล้วริมุรุได้พูดออกมาว่า ผู้นำเผ่ามีความคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับไมตรีระหว่างหมู่บ้านริมุรุได้ถามคำถามออกไป และผู้นำเผ่าจะได้ตอบออกมาว่าครับข้าเห็นด้วยครับ เกี่ยวกับการจัดตั้งพันธมิตรไมตรีหลังจากนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผู้นำเผ่าได้ลุกขึ้นมาจากบัลลังก์แล้วก้มตัวให้กับริมุรุเมื่อได้เห็นแบบนั้นแล้วริมุรุก็พูดขึ้นมาอีกว่า พวกนายไม่จำเป็นจะต้องออกไปรบก็ได้ จะโดนลูกหลงเอาเปล่าๆอ๋อแล้วก็เจ้าคนที่มีชื่อว่ากาเบลนะช่วยทำให้เจ้าหมอนั่นมันน่าลงหน่อยก็ดี ก่อนที่จะเดินทางกลับริมุรุเขาได้ฝากคำขอที่เหมือนกับว่าเป็นการฝากลูกระเบิดเอาไว้ลูกใหญ่หนึ่งลูก ในตอนนั้นผู้นำเผ่าได้พูดออกมาว่าเจ้ากาบิลเจ้าบ้านั่นมันทำอะไรเอาไว้ริมุรุไม่ได้ตอบคำถามใดๆ เขาทำก็แค่สร้างวงแหวนเวทมนต์ภายใต้เท้าของตนเอง ควบคุมไปถึงใต้เท้าของโซเอ ทั้งคู่จึงได้กลายเป็นละอองแห่งแสงแล้วหายไป ในชั้นบรรยากาศธาตุทิ้งเอาไว้เพียงแค่ผู้นำเผ่าที่กำลังอยู่ในอารมณ์เคร่งเครียด ในเวลาเดียวกันกับพวกริมุรุได้มาเยือนดิซาร์แมน อีกฟากหนึ่งกาบิลที่เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาหลังจากที่ได้ไปเยือนหมู่บ้านกอบลิน และได้พูดเกี่ยวกับกอบลินที่สามารถเอาชนะเขาได้ และนั่นก็คือเป็นผู้นำเผ่าตัวจริงอย่างแน่นอน เหมือนกับที่ลูกน้องของเขาได้พูดขึ้นมาก่อนหน้านี้ และกาบิลก็ถูกเข้าหาโดยผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกตนเองว่าสมาคมตัวตลกสายกลาง ชายผู้มีรูปร่างโปร่งสูง สวมชุดเสื้อผ้าตัวตลก เขาสวมสิ่งที่ดูคล้ายคลึงกับหน้ากากที่วาดลายเอาไว้ ที่เหมือนกับว่าจะเย้ยหยันผู้อื่น ทางด้านซ้ายและด้านขวา ลวดลายก็ไม่เท่ากัน ชายคนนั้นได้อ้างตนว่ามีชื่อว่าลาพาสมาจากสมาคมตัวตลกสายกลางนำข่าวสารมาจากเกลโมดที่เป็นผู้ตั้งชื่อให้กับกาบิล ข่าวก็บอกมาว่าออกลอดนั้นก็มีตัวตนอยู่จริง และยังคงพยายามที่จะหลอกล่อตัวของกาบิล ว่าผู้นำเผ่านั้นแก่ชราเกินไป และหลอกล่อให้พวกกาบิลได้ยึดครองบัลลังก์แทนพ่อของตนเอง ซึ่งกาบิลก็เห็นด้วย และจะทำตามแผนการของลาผาทั้งหมด จะเริ่มแผนการปฏิบัติก็ต่อเมื่อ หลังจากที่กลับไปถึงลุ่มน้ำของลิซาร์ดแมน ในอีกประมาณ 3 หรือ 4 วันหลังจากนี้ แผนการของกาบิลก็คือการยึดอำนาจจากผู้นำเผ่าที่แก่ชรามากแล้ว และกำลังจะกำจัดออกลอร์ดด้วยกำลังของตนเอง และนั่นก็คือสิ่งที่เรโมโรมักจะย้ำเตือนเอาไว้อยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับความทะนงตน ไอ้ประโยคที่ว่าคนมันหน้ามันก็มักจะตายเร็ว เหมือนจะใช้ได้กับทุกโลกจริงๆ ไม่ว่าจะโลกก่อนหน้านี้หรือว่าโลกในปัจจุบันที่เขาอาศัยอยู่ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเจตจำนงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ณ ที่หมู่บ้านของริโมโร ริโมโรที่กลับมาจากหลังจากการเจรจาด้วยความเร็วสูงเมื่อตะกี้นี้ เขาจึงได้กลับไปยังห้องประชุมโดยทันที ในตอนนี้ทางเจ้าของพื้นที่ก็อนุญาตแล้วด้วย จึงต้องจัดเตรียมแผนการการออกรบต่อ น่าแปลกใจจริงๆที่ในตอนนี้ตัวของริมุรุไม่ได้มีท่าไม้ตายที่สามารถโจมตีเป็นวงกว้างและใช้พลังงานน้อยๆเลยสักเท่าไหร่และต่อให้มีก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถเจาะทะลุชุดเกราะที่พวกออร์คได้สวมใส่ได้หรือเปล่าและมันก็น่าลำบากใจจริงๆแต่ว่าตำแหน่งตัวเปิดมันก็สำคัญ ในตำแหน่งนั้นริมุรุเขาก็ได้รับอาสาเองในตำแหน่งนั้นริมุรุเขาก็เป็นคนอาสาทำเองในห้องประชุมก็ยังคงมีคนเท่าเดิมไม่มีใครเพิ่มหรือว่าขาดหายไปตัวของริมุรุก็ได้กล่าวเปิดงานอีกครั้งก่อนที่จะเริ่มวางแผนการต่อไปแผนการที่ได้รับจากที่ประชุมก็คือตัวของริมุรุจะใช้ skill วงกว้างเพื่อเปิดฉากการโจมตีในสงครามจากนั้นตัวของเบนิมาโลก็จะเริ่มสั่งการบุกรุกด้วย unique skill ของเขา unique skill ของเบนิมาโลก็จะทำให้พวกพ้องของฝั่งเดียวกันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและตัวของเบนิมาโลเองก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยฮาคุโร่และชิออนเองก็จะขอออกรบในแนวหน้าด้วยเช่นกันพวกเขาก็เป็นโอนิดังนั้นหากพวกเขาไม่ได้ประมาทศัตรูมากเกินไปก็จะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นพวกกอบลินและลังกา ก็จะคอยจัดการกับทัพย่อยให้รวมถึงกลุ่มของกอบลินไรเดอร์ที่นำโดยกอบตาก็จะเข้าร่วมทางด้านนี้ด้วยกอบลินไรเดอร์ถึงจะดูเหมือนกับว่าเป็นแค่กอบลินที่ขี่ม้าป่าทั่วๆไปแต่ว่าความสามารถพิเศษของพวกเขาก็คือ extra skill แสดงอัตลักษณ์ที่ทำให้ร่างกายของพวกเขานั้น เหมือนกับว่าจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อ skill ได้เปิดทำงานอยู่และพวกเขาก็ยังเชื่อมต่อกับคู่หูของตนเองด้วยจิตสื่อสารอีกด้วย ส่วนดิซาร์ดแมนนั้นก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำแค่ยืนเฉยๆศึกในการรบก็คงจะจบลงอย่างง่ายดายเลยก็ว่าได้ ถ้าพวกเขาไม่ให้ความร่วมมือสิมันถึงจะแปลกพวกเขาไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรเลยมีแต่จะได้ผลประโยชน์เท่านั้นส่วนดีอาโบหมอนี่ก็เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในข้ารับใช้ของริมุรุอยู่จึงอยากจะให้คอยปกป้องคนอื่นๆอยู่ที่หมู่บ้านหรือจะไม่คิดว่าออสจะเป็นฝ่ายชนะและบุกมาถึงหมู่บ้านก็เถอะแต่ในตอนที่ริมุรุไม่อยู่ก็อาจจะมีการบุกโจมตีจากภายนอกก็เป็นได้เพราะที่จะอยู่ก็คือคนที่สู้ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นก็ฝากให้คนที่แข็งแกร่งที่สุดเอาไว้สักหนึ่งคนก็เป็นทางเลือกที่ดีดีกว่าไม่ได้ป้องกันอะไรเอาไว้เลยเมื่อการประชุมได้จบลงริมุรุก็ได้ขอตัวออกไปเป็นการส่วนตัว เขาต้องออกไปเตรียมตัวกับเหล่าลิซาร์ดแมนก่อนเพราะว่าไม่อยากจะให้พวกเขาไปขัดขวางแผนการของตนเองหากว่ามีแผนการบางอย่างที่ผิดพลาดไปก็คงจะใช้เวลาแก้ไขนานดังนั้นในครั้งนี้ต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้น วงเวทมนต์ได้ถูกกางขึ้นมาอีกครั้ง ในคราวนี้ผู้ที่ติดตามริมุรุไปก็คือชิออนและดีอาโบ เหมือนว่าพวกเขาจะถกเถียงกันเรื่องเลขาอะไรสักอย่างประมาณนั้น แต่ว่าจากสายตาของริมุรุแล้วตัวของดีอาโบเหมาะที่จะเป็นพ่อบ้านมากกว่า ส่วนตัวของชิออนก็คงจะเหมาะกับการเป็นเลขาจริงๆ ถ้าเธอทำอาหารได้ดีกว่านี้ล่ะนะ แต่ทำเป็นเล่นไป เหมือนว่าหลังจากตอนนั้นเดียโบก็กำลังติวเรื่องอาหารให้กับชิออนอย่างหนักอยู่แล้วนะ น่าดีใจจริงๆ จะว่าไปแล้วชิออนในชุดเลขาสมัยใหม่ก็ดูดีละนะ แต่ว่าก็คงจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่ได้แบกดาบใหญ่ๆ ที่โคลเบ้ได้ตีให้ไปไหนมาไหนตลอดเวลาด้วย ด้วยเหตุนั้นริมุจึงได้กลับไปที่หมู่บ้านของลิซาร์ดแมนอีกครั้งหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า